สวัสดีค่ะ เราคงจะเคยได้ยินชื่อโรคไข้เลือดออกกันมานานแล้วนะคะ แม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังพูดถึงกันอยู่เสมอๆค่ะ จริงๆแล้วโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นได้อย่างไร มีเชื้ออะไรที่ทำให้เราเป็นโรคนี้ แล้วโรคนี้รักษาด้วยยาอะไรบ้าง ไปติดตามกันค่ะ โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่ระบาดมานานแล้ว โดยเฉพาะในเขตที่มีอากาศร้อนชื้น ระบาดทั้งในประเทศอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ประเทศต่างๆในแอฟริกา รวมทั้งประเทศในเอเชียใต้ และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายซึ่งเป็นยุงตัวเมียไปกัดคนที่ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก และดูดเลือดของผู้ป่วย เชื้อไวรัสเดงกีก็จะเข้าไปฟักตัว เพิ่มจำนวนอยู่ในตัวยุง เมื่อยุงตัวนี้ไปกัดคนอื่น ก็จะปล่อยเชื้อไวรัสเดงกีให้คนนั้นทำให้คนนั้นเป็นโรคไข้เลือดออกต่อไปอีก โรคนี้แพร่ระบาดได้ตลอดปี แต่พบการระบาดมากที่สุดในฤดูฝน โรคไข้เลือดออกส่วนใหญ่เกิดกับเด็กๆมากกว่าผู้ใหญ่ ผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดท้อง มีผื่นแดงที่ผิวหนัง และมีเลือดออกตามลำตัวเป็นจุดๆ มีเลือดกำเดาไหล อาเจียนเป็นเลือด ความดันโลหิตต่ำ ช็อก และอาจจะเสียชีวิตได้ โรคไข้เลือดออกยังไม่มียาที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสเดงกี่โดยเฉพาะ ดังนั้นการรักษาจึงรักษาไปตามอาการเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และควรจะต้องรีบนำผู้ป่วยไปพบแพทย์โดยเร็ว ขณะนี้บางประเทศเช่นประเทศสหรัฐอเมริกากำลังทำการทดลองวิจัย เพื่อผลิตวัคซีนต้านเชื้อไวรัสเดงกี่ ซึ่งอยู่ในระหว่างการทดลอง ในส่วนงานพัฒนาวัคซีนของมหาวิทยาลัยมหิดล ก็กำลังอยู่ในระหว่างทำการค้นคว้าทดลองวิจัยอยู่ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามมีข้อแนะนำเบื้องต้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อโดยยุงลาย เช่น การกำจัดลูกน้ำ กำจัดแหล่งน้ำที่สามารถเพาะพันธุ์ยุง ภาชนะที่ใส่น้ำต้องมีฝาปิดมิดชิด ความยางรถยนต์เก่าที่อาจจะมีน้ำขังอยู่ เปลี่ยนน้ำในแจกันใส่ดอกไม้อยู่เสมอ พ่นยาฆ่ายุงลาย และที่สำคัญคือควรนอนในมุ้งเพื่อกันยุงกัด และไม่ควรนั่งเล่นในมุมมืด หรือที่ที่ไม่มีลมพัดผ่านค่ะ